มาจากคอนเสิร์ตอหย่างก่อนรถเฮีย มาส่งลูกไส้ ลูกไส้ล่าหลายมือ โตเกียวงานคอนเสิร์ตหลายก็ให้รอบนี้ให้ลาอาทิตย์หนึ่ง ก็กลับมาทำงานอีกทีหนึ่งซีแกมกลับมาทำงานอีกทีหนึ่งวันที่31น้องจะลาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่30แล้ว31น้องก็จะมาทำงานใหม่
ลงรถได้แล้วจ้าลูกชาย
31ลางาน1อาทิตย์
อืม อย่าลืมเงินได้อยู่หลังรถ
เนื่องจาก คิวงานมันเยอะเสียงมันก็เลยแหบ
ใช่
ใช่ไหมลูก
อืม
รถลืมอะไรไหมเกือบกลับ
เอาละเอามึง
ไปลูกไหม คืออะไรลูกไม่มีหรอ
ตั้งอยู่หลังรถซีแกม
หมอตังยังลูก
นึกว่าจะอยู่ใน
ป้าไม่ได้มาบ้านซีแกมนานมากเลย ภาพแรกทำไมก่อนมารับซีแกมรับที่นี่แหละ เพิ่งหายงาน
อืม
ไอ้บลูก
ต้องให้หา
เบิ้งถือหอบยังเบิ้งมาส่งถือมั้ย
คนอยู่ข้างในคุณอ่ะบิ๊ก
มันถือทับตีลูก มียิ่งถือทับ เดี๋ยวเด้อ ได้อยู่
พี่เดียวไปเอาออกให้หน่อยอ๋อได้ละ
ได้ นี่มันขวดเหล่าไม่พูดอะไรเนี่ยมันบอก คุณนะ น่ากลัวมาก ไป ยาที่ ย่าอยู่ไหมลูก มาครั้งก่อนย่าทวดยังอยู่เนาะอันนี้ทวดไปสบายแล้ว มองนี่นะพี่น้องนี่มองนี่นะมองนี่เพิ่นมาหาพอเพิ่นมาให้ยืนมองนี่ตัวนี้ไหมลูกตัวนี้เลยปึ๊บเอาย้อนภาพสีหนึ่งอ่ะซ้ำ นี่บอป้า ที่บอที่บักไปหน่อยมันลองเพลงนี่ดีบักอันนี้ตีโอ้สีทะเล
เรื่องปรุงสัก
ให้ล่างานให้ล่างานได้ ล่ากะล่าตอนปิดเทอมตอนเปิดเทอมบอล่า
แม่
ก้องกอง
น้องเอางานมาทำอยู่บ้านอยู่
โลเอาเพิ่นลองได้ติลูก เพิ่นยังไงล่ะลูกมันเปิดได้บ้าง เพิ่นลองจากข้างในตัวนี้ สวัสดีครับคุณย่า
สวัสดีค่ะพี่
มันบ่ได้อันมันผ่านพอดีก็เลยว่าเอามาส่งฉันดอก ใครจะพ่อมารับอีกกับสิไกลอีก
อันแม่อยู่ผู้เดียวแม่เลยยากเลยปิดประตูแต่ตรวจว่า
ถูกต้องแล้วแหละ
อ่า
อยู่คนเดียวก็ ล็อกบ้านล็อกช่องโอ้ตะวันหาเนี่ยยุคไม่ต้องห่วงโจทย์เขาไม่ได้ดอก
จ้าพี่เดียวสวัสดีค่ะ
อันวัน ป้ามีลำโพงส่วนตัวความจินตนา
พ่อบีก็ได้มาส่งสิลูก
พ่อบิ๊กเด้พ่อบิ๊ก
โอ้ พ่อบีเนี้ย
อันมันผ่านพอดี ก็เลยโซกันว่า ขันเขาไปรับกับสิเปิดน้ำมันอีก
จ้าจ้า
บวกกับมันกับพานอยู่แล้วไหม จะไปทำงานไหนลูกจะกลับไปทำงานวันไหนบอกซีซิ
เจอกันวันที่31นะคะ
บ้านพี่อะไร
ศรีสะเกษ
บ้านใคร งานขึ้นบ้านใหม่ใคร
งานพี่องอิงใช่ไหมคะ
งานขึ้นบ้านใหม่พี่อุ๋งอิงน้องซี่แก่งกับสิไปเพราะว่าสิไปเข้าดาวน้ำมูที่31พี่น้องนะครับผมกับ ลาวันนี้ไม่ได้ลาเพราะจะพาไปยอมเมื่อวานเนี่ยเคลียร์ได้ แต่วันนี้เพื่อนบอกว่ามาลองเพลงเดียวกับมาเราไหลอย่างนี้หนาซื้อมือหนึ่งลองเพลงหนึ่งเปิดตัวนะลูกเนาะ
ได้ค่ะ
เขาจะหนาก็ดีใจเพราะว่าเพื่อนบอกว่าน้องมาลาไปแทนครับเพราะว่าเป็นวันเกิดหลานเพื่อนพี่น้องก็เลยได้ไปมือนี้31ถึงจะกลับ
ใช่
ไปเจอกันกับ FC โตเกียวมิวสิกเราอีกนะครับชุดใหม่เป็นนั่นนี่ชุดนางปลาเงินนางปลาทู ชุดนางปลาทู เอาขอบคุณ FC เดี๋ยวเร็ววันนี้บ้านฮักอะไรนี่มาอะไรบ้านฮักอะไรนี่ขอบคุณแม่เหนียว
ขอบคุณ FC นะคะ อันนี้จาก
น้ำไปคว้างฮอดอัน
ด้อมหลังบ้านบ้านน้องซีแกม
ป้า ดอมหลังบ้านไหนดู ด้อมหลังบ้านน้องซีแกมใส่ด้อมหน้าบ้านดินี่บอ
อันนั้นค่ะ
ด้อมหน้าบ้านได้ไหม
นี่
ไหนด้อมหน้าบ้าน
ไม่ ไม่ อันนี้เป็นด้อมหลังบ้านจากบ้านหลาน
อ๋อหลังบ้าน ชื่อด้อม
ใช่ค่ะ
Merry Christmas ครับแม่แม่ รูปในสมัยแต่บุนี่ตะโดนเหรอใช่ไหม
สมัย
นานยัง
น่ะ
นานแล้ว
อันนี้เขาเอาไปทำเป็นอวตารหรือเปล่า
เหรอ โอเคนะครับเพื่อนบอกเสียงว่าเป็นเสียงเป็นบาวหน่อยแล้ว
มันก็ดีจังเลยสิลูกเปียกน้ำร้อน
โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย